หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบล้านสองแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสี่ร้อยสิบเก้าบาทสามสิบสตางค์ สสอค มีการรับสมัครสมาชิก อายุไม่เกิน ห้าสิบห้า ปี หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นต้นไป โดย สสอค กำหนดอัตราเงินสงเคราะห์สมัครใหม่แต่ละเดือน ตั้งแต่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถสมัครสมาชิกได้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ต้นสังกัดของท่าน ทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ศูนย์ประสานงานทั่วประเทศ สสอค ได้พัฒนาระบบโมบายแอปพลิเคชัน เพื่อการเข้าถึงข้อมูลสมาชิกได้ง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น โดยสมาชิกสามารถดาวน์โหลดและติดตั้งได้ทั้งในระบบ Android และ ไอ โอ เอส สมาคมมีช่องทางการติดต่อและติดตามข่าวสารดังนี้
ระเบียบวาระที่ สาม เรื่องเสนอเพื่อทราบ สามจุดหนึ่ง รายงานผลการดำเนินงานรอบครึ่งปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย ดำเนินกิจการในทศวรรษที่สองปีที่สิบสี่ ด้วยหลักธรรมาภิบาล สร้างความเข้มแข็ง มั่นคงและยั่งยืน จึงขอรายงานผลการดำเนินงานในรอบครึ่งปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อที่ประชุมใหญ่วิสามัญครั้งที่หนึ่งดังนี้ หนึ่ง จำนวนสมาชิกและเงินค่าสงเคราะห์ศพปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมาชิกสมัครเข้าใหม่ หกพันห้าร้อยห้าสิบสอง ราย สมาชิกขอคืนสภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ราย ลาออก สี่ร้อยหกสิบเก้า ราย เสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ราย โดยมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยแปดสิบสอง ราย ใช้เงิน
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ครูไทย ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปัจจุบันดำเนินกิจการในทศวรรษที่สอง ปีที่ สิบสี่ ด้วยหลักธรรมาภิบาลสร้างความเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน สสอค มีวัตถุประสงค์เพื่อการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพ และสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งถึงแก่ความตาย โดยมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน สสอค เป็นองค์กรครูที่ร่วมกันก่อตั้ง เพื่อเป็นหลักประกันความมั่นคงให้กับสมาชิกของสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ดังวิสัยทัศน์ สสอค สวัสดิการของคนสหกรณ์ เอื้ออาทรและห่วงใย บริหารงานโดยคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้ง ทั่วทุกภูมิภาค ร่วมบริหารด้วยความถูกต้องชัดเจน โปร่งใส เพื่อประโยชน์ของสมาชิก สสอค ตั้งอยู่ที่อาคารสวัสดิการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย
ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เทส อาคารสวัสดิการสหกรณ์ออมทรัพย์ไทย ชั้น สี่ เลขที่ หนึ่งเก้าเก้าทับแปด หมู่ สอง ถนนนครอินทร์ ตำบลบางสีทอง อำเภอบางกรวย